สัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะครับถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับอันดับแรกก่อนนะครับฝั่งขึ้นนับหมายเลขสองนะครับฝั่งลงก็หมายเลขสองเช่นเดียวกันนะครับแสดงว่าศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะครับนะก็เป็น sideway แต่เราอยู่ฝั่ง long เนาะก็แปลว่าห้ามหลุดเส้นเหลืองตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาลองตีกันหน่อยสิครับว่า ถ้าเกิดผ่านแนวไหนครับถึงจะ ราคาจะ bullish นะครับนะแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็ตีคู่สมมาตรเลยทุกคนครับ คุณเห็นมันนับเลขสองนี้ไหมอ่ะคุณก็ไปเราจะได้คู่สมมาตรมาประมาณนี้ครับโอเคครับทุกคนครับงั้นในสัปดาห์หน้านะครับพอตีคู่สมมาตรได้แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องเห็นก็คือราคานะครับต้องรีบทะลุนะครับแนวคู่สมมาตรแนวต้านนี้ขึ้นไปให้ได้นะครับเพื่อจะเคลียร์สัญญาณ negative ออกทั้งหมดนะครับแล้วก็นับเป็น wave สามด้วยนะครับสำหรับในตัวของ wave Fibo ของเรานะครับตรงนี้นะอ่ะงั้นเราอยู่ฝั่ง long แล้วแหละนะครับฝั่ง long นะครับนะก็อย่าหลุดโซนคู่สมมาตรแนวรับครับโซนที่ว่าอยู่ที่ แปดแปดสี่จุดเก้า ถึง แปดห้าหนึ่งจุดห้า นะครับมัดโซนนี้เป็นแนวรับแข็งๆของคนจะเล่นฝั่ง long นะส่วนใครมองว่าเฮ้ย bet short ดีกว่าถ้าคุณจะเล่น bet short นะครับนะก็อย่าให้ทะลุแนวต้านตรงนี้นะครับถ้าทะลุตรงนี้ปุ๊บนะครับต้องกลับมา follow long ใครที่ bet short นะต้องปิด short แล้วกลับมา follow long ทันทีนะครับส่วนเราถือ long อยู่แล้วก็ปล่อยลุ้นให้ทะลุแนวต้านด้านบนตรงนี้ไปเมื่อทะลุแล้วนะครับก็ใช้ฐานตัวนี้ครับเป็นแนวห้ามหลุดขยับ ขยับจากคู่สมมาตรเดิมตรงนี้มาเป็นฐานตรงนี้แทนนะครับ แปดเจ็ดสองจุดเจ็ด นะหลังทะลุคู่สมมาตรนะ ขยับฐานตรงนี้มาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับแผนของเราในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับตัว TFEX นะครับ TFEX สัปดาห์ที่แล้วครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนเอาไว้ว่า TFEX ครับมีการนับฝั่งขึ้นกับฝั่งลงเท่ากันนะครับฝั่งขึ้นนับสองนะครับฝั่งลงก็นับสองนะครับงั้นศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะครับเราก็เลย ตีเป็นกรอบ sideway คู่แนวรับกับแนวต้านคู่สมมาตรเอาไว้ให้แบบนี้นะครับแต่ด้วยความที่เราอยู่ฝั่ง long อยู่แล้วนะครับเราก็ต้องลุ้นนะครับนะหรือ expect คาดหวังให้ราคานะครับทะลุแนวต้านคู่สมมาตรด้านบนตรงนี้ไปนะครับเพื่อจะไปเล่นโซนด้านบนต่อไปนะครับแล้วก็ขยับแนวรับคู่สมมาตร trailing ขึ้นมานะครับเราอยู่ฝั่ง long แล้วก็ expect อยากให้มันขึ้นไปแล้วนะครับแต่ด้วยความที่มันไม่เป็นไปตามคาดหวังนะครับราคาเปิดมาเช้าในวันจันทร์นะครับมีการ gap up ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่พ้นแนวต้านคู่สมมาตรที่ตีไว้ให้สุดท้ายก็วกหัวกลับลงมาแบบนี้เนาะถามว่าฝั่ง long stop loss หรือยังคำตอบคือยังอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรครับสังเกตด้วยนะครับว่าฝั่งขึ้นยังคงนับสองฝั่งลงก็นับสองเหมือนกันนะครับแล้วฝั่งขึ้นเนี่ยเรามีเรารู้อยู่แล้วความเสี่ยงเราอยู่ที่แนวรับคู่สมมาตรนะครับงั้นก็ยังคงอยู่ในความเสี่ยงที่ เรากำหนดเอาไว้นะครับหรือไม่ได้หลุดออกเกินจากความเสี่ยงที่เรา ตั้งค่าไว้นะครับงั้นก็ยังคงระบบอยู่ฝั่ง long นั่นแหละนะครับนะคราวนี้ทุกคนครับส่วนคนที่เล่นแบบ bet นะครับก็บอกไว้ทุกคนว่าคุณสามารถจะเล่นเล่น bet short ได้นะครับถ้าเกิดเห็นเข้ามาในโซนแนวต้านคู่สมมาตรแต่ถ้าทะลุต้องเลิกทันทีนะงั้นใครที่กล้าหาญอาจหาญนะครับนะก็อาจจะได้กำไรตรงนี้ไปนะครับเพราะว่า gap up ขึ้นมาเข้ามาในโซนแนวต้านคู่สมมาตรก็กอบโกยฝั่ง short นะครับอ่ะส่วนคนที่ถือ long อยู่ก็รู้ความเสี่ยงอยู่แล้วนะคราวนี้ทุกคนครับสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ถัดไปครับคุณคิดว่ารูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันนะครับฝั่งขึ้นยังคงเป็นเลขสองฝั่งลงก็หมายเลขสองนะครับเมื่อกี้เหมือนจะมีแผนให้แล้ว คร่าวๆแล้วนะครับนะอ่ะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจไงก็สามารถที่จะเข้ามาฟังแผนซ้ำได้อีกทีหนึ่งครับว่ามุมมอง week หน้าเป็นยังไงนะครับก็สามารถเปิดพอร์ตเข้ามาขอใช้งาน indicator ตัวนี้ได้ฟรีนะครับแล้วก็ฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า w w w open account trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ